สวัสดีค่ะ วันนี้มาเริ่มฝึกกันนะคะ วันนี้เป็นโฟล์สบายๆค่ะ เอาไว้ฝึกในตอนเช้าสั้นๆประมาณ10นาที โอเค เริ่มเลยนะคะ ค่อยๆหลับตาค่ะ ผ่อนคลายใบหน้าก่อน ผ่อนคลายระหว่างคิ้ว ผ่อนข้อศอก ผ่อนบ่าไหล่ทิ้งลง หายใจเข้าออกให้สบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ค่อยๆลืมตาช้าๆค่ะ ประสานฝ่ามือค่ะ หายใจเข้าผลักฝ่ามือดันขึ้นท้องฟ้า หายใจออกค่อยๆคลาย หายใจเข้าผลักครั้งที่2ดันขึ้น ยืดลำตัวยาว ยืดแนวหลังให้ยาว หายใจออกค่อยๆคลาย หายใจเข้าครั้งที่3ผลักฝ่ามือดันขึ้น หายใจออกค่อยๆวางฝ่ามือไว้หลังศีรษะกางข้อศอกออกกว้างๆ หายใจเข้ากางข้อศอกแล้วเชิดหน้าอกนะคะ เงยหน้ามองเพดาน หายใจออกค่อยๆเก็บศอกชนกัน แต่อาจจะไม่ต้องแตะก็ได้ แล้วค่อยๆเก็บคาง หายใจเข้ากางศอกเชิดอก เงยหน้า หายใจออกเก็บศอกเก็บคาง เข้ากางศอก ออกเก็บศอกเก็บคาง เข้าเชิดอกกางศอก ออกค่อยๆเก็บศอกเก็บคาง ค่อยๆกางศอกขึ้นกลับมาตรงกลางค่ะ แล้วคราวนี้ให้เราดึงข้อศอกขวาลดลง เอาศอกซ้ายไปขัดกับศีรษะแบบนี้ แล้วหันมองด้านซ้าย หายใจเข้าออกค่ะ เติมเต็มที่หน้าอกด้านซ้าย รับรู้ปอดขยาย ใช้โครงด้านข้างขยาย หายใจเข้าลึกๆเติมลมตรงนี้ หายใจออกค่อยๆเอนตัวไปทางด้านขวา หายใจเข้าคืนกลับมาตรงกลาง หายใจออกลดศอกซ้ายลงเอาศอกขวาไปขัดแล้วค่อยๆหันมองด้านขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าเติมลม หายใจออกเอนซ้าย หายใจเข้าคืนกลับมาตรงกลาง หายใจออกค่อยๆลดมือลง ประสานฝ่ามือค่ะหมุนข้อมือไปมา วางมือที่พื้นค่ะวางเข่าที่พื้น กางนิ้วมือให้กว้างหัวเข่าเท่าช่วงสะโพกหลังเท้าวางราบไว้ มือผลักหายใจเข้าค่ะงอนก้นหย่อนท้องเชิดอก หายใจออกมือผลักพื้นม้วนก้นโค้งหลัง หายใจเข้า หายใจออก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  จิกปลายเท้าด้านหลังค่ะกางนิ้วมือให้กว้างยกหัวเข่าขึ้นพาหน้าท้องหาหน้าขามือผลักไว้ยืดหลังให้ยาวก่อนงอเข่าไว้ก่อนยกส้นไว้ ขยับขยับยืดหลังให้ยาวแล้วคราวนี้ค่อยๆเลือกที่จะกดส้นลงเท่าที่ไหว นิ่งไว้ตรงนี้หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆเดินเท้ามาหามือช้าๆงอเข่าซอฟเข่าไว้ก่อนค่ะนิ้วเท้าชี้ตรงเป็นเลข11แยกเท้าช่วงสะโพกหายใจเข้ามือแตะหน้าแข้งเหยียดแขน flat back หายใจออกค่อยๆพับตัวดึงหน้าท้องติดหน้าขา กดนิ้วโป้งเท้าดีๆค่ะแล้วค่อยๆหดท้องโด่งก้น หายใจเข้าค่ะยกตัวขึ้นมาส่งสองแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆลดมือลง ท่าไหว้พระอาทิตย์ค่ะรวบเท้าชิดติดกัน หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัวจากข้อต่อสะโพก ขาตึงงอเข่ามือจับน่องหรือข้อเท้า หายใจเข้า flat back มือแตะหน้าแข้ง หายใจออกงอเข่าวางมือถอยขวาถอยซ้ายเป็น plank หายใจเข้าโยกตัวไปข้างหน้า ออกยุบศอก เลื้อยขึ้นเข้า ออก downward facing dog หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เขย่งเท้างอเข่าก้าวขวา ก้าวซ้ายไปข้างหน้า หายใจเข้า flat back หายใจออกพับตัว หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกลดมือลง หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัว หายใจเข้า flat back ออกวางมือค่ะ ถอยซ้ายบ้าง แล้วค่อยถอยขวา plank หายใจเข้าโยกตัวไปข้างหน้า ออกยุบศอก เลื้อยขึ้นเข้า หายใจออก downward facing dog หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เขย่งเท้าสูง หายใจเข้า หายใจออกม้วนก้นกบโค้งโก่งหลังเป็น high plank หายใจเข้า upward dog ออก downward facing dog รวบเท้าชิดติดกันแล้วส่งขาขวาชี้ขึ้นเพดาน หายใจเข้าลึกยกส้นเท้าซ้าย หายใจออกก้าวซ้ายไปข้างหน้า เขย่งส้นเท้าขวาไว้ค่ะ หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆ โล้ตัวไปข้างหน้าค่ะ กระชับหน้าท้องห่อชายโครงน้ำหนักอยู่ที่ขาขวา จากนั้นหายใจเข้าถีบส้นเท้าซ้ายขึ้น ยกตัวขึ้นมาเป็นนักรบสามมือพนมหรือจับเอว หายใจ 5 4 3 2 1 ค่อยๆวางเท้าคู่กันค่ะ แล้วหายใจเข้า flat back หายใจออกพับตัว หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกลดมือลง ทำอีกข้างค่ะ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัว หายใจเข้า flat back หายใจออกวางมือถอยขวา ถอยซ้าย plank หายใจเข้าโยกตัวข้างหน้า ออกยุบศอก เลื้อยขึ้นเข่า ออก downward facing dog หายใจเข้าลึก หายใจออก หายใจเข้าลึก หายใจออก เขย่งเท้าสูง หายใจเข้า หายใจออกม้วนก้นกบโค้งโก่งหลังเป็น high plank Upward facing dog หายใจเข้า ออก downward facing dog รวบเท้าชิดติดกันค่ะ หายใจเข้าส่งขาซ้ายชี้ขึ้นเพดาน หายใจออกเขย่งส้นเท้าขวาก้าวขาซ้ายไปข้างหน้า หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้นเป็นไฮลัน หายใจออก หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆโหลตัวไปข้างหน้าห่อชายโครง น้ำหนักอยู่ที่ต้นขาซ้าย หายใจเข้าเขย่งส้นเท้าขวา ยกตัวขึ้นเป็นนักรบ3กระชับหน้าท้องกระดกข้อเท้าขวาไว้ คว่ำสะโพกขวาไว้ดีๆไม่หงายขึ้น หายใจต่อตรงนี้ค่ะ 5 4 3 2 1 วางเท้าคู่กัน หายใจเข้า flat back หายใจออกพับตัว หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกลดมือลงพนม หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว จบแล้วค่ะ เป็นโฟล์ง่ายๆสบายๆนะคะ ลองไปฝึกเอง ฝึกแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ